สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะของงวดวันที่ 16 กันยายน 2563 เนาะค่ะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กะมื้อนี้มาตามสัญญาเนาะพี่น้องเนาะมาลงหวยไทยให้แล้วเนาะค่ะเนาะกะสมาชิกทุกท่านก็รอหลายคนแล้วเนาะค่ะก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะมาช้าเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้เฮากะมาลงให้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อมาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะกะมาเบิ่งผลหวยไทยงวดที่แล้วออกหยังเนาะพี่น้อง หวยไทยงวดที่แล้วออกตองเก้า <laughs> ตองเก้าก็ว่าได้เด้อพี่น้อง แล้วก็98เนาะค่ะ98 9บนล่างเลยเนาะพี่น้อง เฮามาเบิ่ง สูตรเฮามีหยัง เด่นวิ่งรูด5กับ1บ่มาจากตัวเลยเด้อพี่น้องบ่มาจากตัวเลยเนาะค่ะเนาะสูตรของเฮามี5มี1นี่เห็นบ่ บ่มาจากตัวเลยนี่มีแต่59เนาะค่ะเนาะ159 152เนาะพี่น้อง97 98บ่มีเลยเนาะค่ะเนาะในสูตรมีบ่ในสูตรก็บ่มีเนาะพี่น้องในสูตรบ่มีเนาะค่ะเนาะกะหลุดไปงวดนี้เนาะค่ะหลุดไปเนาะค่ะ กะปล่อยมันไปเนาะพี่น้องเนาะเก้าหลายปานนี้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกดอกพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อหลุดเนาะค่ะเนาะต่อมาเฮามาเบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันต่อเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมว่านี่มันเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ก็อย่าสะเชื่อมั่นหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ งวดวันที่16เนาะค่ะ เดือน9 63 Hanoi ก็เป็นจั่งใดบุ Hanoi ของเฮาเข้าบ่พี่น้องเข้ารูด3เนาะพี่น้องเนาะบัดสิเข้าบัดไปเข้าน้อย VIP เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสูตรกันเลยเนาะพี่น้อง สูตรมันมีหยัง เฮ็ดให้เบิ่งจะๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ8 8 8 8 8แล้วก็6เนาะค่ะเนาะ6 6 6 4เนาะค่ะ แล้วก็2 2 0เนาะค่ะ อันนี้ก็4 2 6เฮาก็สิได้6เนาะพี่น้อง อีกสูตรหนึ่ง9 9 9 9 9 7 8 8 6 6 4 0เนาะค่ะ ได้6กับ0เนาะพี่น้อง กะมาเบิ่งตัวใดมันเด่นสุด 1 2 3 4 5 6 8 8มี6ตัวแล้วเด้อ1 2 3 4 5 6 6ก็มี6ตัวเนาะพี่น้อง เลข2เขามี3เนาะพี่น้อง4มี2 0มี2เนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สิได้ตัวเด่นคือตัวนี้คือ8กับ6เนาะค่ะเนาะ8กับ6มันสิมาอีหยังพี่น้องมันสิมาหยัง คิดว่ามันสิมาหยัง8กับ6เนาะค่ะ เด่นวิ่งลูด งงบ่พี่น้อง เด่นวิ่งลูด ปกติแล้วนะสูตรเฮามันสิเข้าสูตรนี้เด้อพี่น้องสูตรเลข5ตัวเนาะพี่น้องมันสิเข้าในสูตรนี้ล่ะเฮาก็สิเหลือ8 6 4 0เนาะค่ะ8 6 4 0เด่นวิ่งลูดงวดนี้ของเฮา8เนาะพี่น้อง8กับหยัง เอาหยังดี8กับ6เหรอ6มันก็สิเป็น9บ่พี่น้องเห็นบ่นี่ เอา8กับ6นั่นล่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด8กับ6นะคะ ตัวเด่นของเฮาตัวเด่นของเฮามีหยังเด่น เด่นหาตัวมี8มี6มี4มี0เนาะค่ะ มันมีแค่4ตัวเองเนาะพี่น้อง เฮากะ สูตรกำลังวันของเฮา สูตรกำลังวันของเฮามีหยัง กำลังวัน กำลังวันเฮามีหยังมื้อนี้ กำลังวันของเฮามื้อนี้มี7มี7กำลังวัน มี7มี5มี9 759เนาะค่ะเลขกำลังวันสูตรเฮาเนาะค่ะ ชนหยังบ่ชนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาจับวินเลย ตัวใดตัวเด่น8กับ6เด่นเห็นบ่8กับ6เด่น จับวินเฮาก็สิได้86 84นะพี่น้อง แล้วก็ 87 85 89มันออกไปแล้วเนาะค่ะ 87 85 6เฮาก็สิมี68ไปแล้ว 67 65 69เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อเลขกำลังวันนี่ อีกตัวหนึ่งคือ40เด้อพี่น้องเด่นเนาะค่ะ กำลังวัน75 79 59เด้อพี่น้อง เอียง เลขมันสิจับยากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง กันไว้59เนาะค่ะเพราะว่า เลขมันอั้นมันดังหลายแม่พี่น้องแม่บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะ เด่นวิ่งรูด 8เด้อพี่น้อง เอาบ่8หรือ6มัก8แหม เลขมันสิมี8เด้อพี่น้อง รูด8เลยนะพี่น้องตัวเน้นของเขาคือ87เนาะค่ะ87กับ85มันสิอั้นนะพี่น้องได้ข่าวแว่วๆมาว่ามันสิอั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ40 87 85นี่อาจสิมาล่างเด้อพี่น้อง40นี่อาจสิมาบนเนาะค่ะ40มาบน59มาล่างประมาณนั้น40แล้วก็69เนาะค่ะ86นำ น่าสงสาร86 2 20ก็งามเด้อพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ สามตัว สามตัวของเฮามี486 486แล้วก็486 486เห็นบ่640 640บ่ไปใส่ดอกวินในนี่ล่ะเนาะค่ะ640แล้วก็ 640 ก็อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง อีหยังนะ อีหยังวะ 920 เหรอ 920 เลขมีที่มาเนาะค่ะ จุดธูป <laughs> จุดธูปเด้อพี่น้อง เลขมีที่มานะพี่น้อง ตัวเด่นถ้ามีแค่เนี้ย 1 2 3 4 5 เนาะค่ะ อันนี้อาจสิมาล่างเด้อพี่น้อง 40 64 64 เฮาไปใส่ล่ะ 64 คือบ่มี 64 64 มันอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้อง อีก 3 ตัวหนึ่งก็ 140 แบ่งสันเนาะพี่น้อง หาเทียมมันมาเนาะค่ะ 40 <laughs> งงบ่ อย่าสะพึงงงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหวยไทยของเฮานี่ มันสิอยู่ในนี่แหละพี่น้อง มันสิอยู่ในนี่แหละ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเนาะค่ะ อาจสิเป็น 84 ก็ได้นะพี่น้อง มันก็เป็นไปได้นะพี่น้อง รูด 8 น่ะจบ รูด 8 จบเลยนะพี่น้อง 3 ตัวเฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะ 3 ตัว เป็นหยังคือเอาแต่ 40 <laughs> มันสิบ่มาบนซะบ่พี่น้อง แต่ว่าสูตรมันมาล่างแหม 40 นี่ มาล่าง 86 นี่ 86 87 นี่อาจสิมาบนเนาะค่ะ 86 87 งวดที่แล้วมันออก 79 79 เนาะค่ะเนาะ 0 79 20 28 20 2 ตัวเอา 20 นำเด้อ ถามว่าหลายตัวบ่ มันก็หลายตัวอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันตัวเน้นเฮากะนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิมาโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะเนาะ สิมาโค้งสุดท้ายอีก ขอคัดอีกจักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะ <laughs> นี่ก็งามแล้วล่ะ 640 ก็งามแล้ว 8 8 4 8 6 ก็งามแล้วเด้อพี่น้อง 28 20 26 24 โอเคแล้วเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาตัดให้เหลือน้อยกว่าเก่าเนาะพี่น้อง หาข้อมูลอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเด่นแล้วเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ ตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะ ตัวเด่นสุดแล้วคือ 86 นี่ล่ะพี่น้อง 86 เด่นสุดแล้วเนาะค่ะ โอเคนะพี่น้อง 86 87 20 ก็มัก <laughs> หลายใจ กะขอให้ทุกท่านโชคดีละกันเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับมื้อนี้กะพอไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่งวดหน้าเด้อพี่น้อง กะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนาะ กะรอคอยรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ กะขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า